สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาแข่งกันกินมาม่า ว่าใครจะแพ้หรือจะชนะ คนที่แพ้จะโดนลงโทษด้วยการทาแป้ง มึงแม่มึงคือพ่อเข้าไป มามาสามสองหนึ่งเริ่ม
กินเส้นเดียวพอ ยกเว้น
กินแบบบ้านๆนะ ซ้อนไม่มีใช้มือแบบบ้านๆ กินแบบบ้านๆ แพ้กัน
ไอ้ห่อแพ้ครับ
กูจะด่ากันเลยเว้ย
เอาเร็ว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 
แพ้แต่บ่เป็นฝีมือแล้ว
อ่า เหมือนแล้ว
แพ้นะ แพ้แต่บ่เป็นฝีมือ
เผ็ด
ก็คือกูสุดเฮ้ยแต่ฝีมือ
เอ้ยแพ้
เตรียมตัวครับเตรียมตัว
อืม
คนแพ้
มือเลย ขนาดว่าแบ่งเธอเลยได้นะ แม่งเอาซีมือโซดูโซกันก็
เอาโชว์มือหน่อยโชว์มือหน่อย โอ้ย
วันถึงลงโทษนางชิมน้ำเนี่ย
สู้กับพูดไทยหน่อยแม่ เพื่อนกับฟังหมูรู้เรื่องเลยจะมาคิดว่า
เราภาษาลาวจากเจ้า
ว่าภาษาโซ่เสือ อืมกูไม่ได้อยากอาบน้ำเมื่อเด้อ กูจะไปกินหมูกระทะสุดนี้
เอา
ขอคอยฉีบบ่อยป้าแป้งเด้อเอาตาไว้
หลับตาหลับตา เอาใส่หลายๆเอาใส่หลาย
ต้มตากู
เอาไปไอ้ไอ้
ไม่ไหวไม่ไหว
อ่ามีการเอาอีก เป็นบอกเกี่ยวด้วยอ่ะ
ว่าจะมาอีกเหรอ
เป็นบอกเกี่ยวเป็นบอกเกี่ยว
ม้วนนะมึงนะ อย่าเป่าแม่เต็มกูเบิด
เอาค่ะ เอาข้าวปลากันแล้ว เอาละ
หันมาหน่อยชมหน้าคนแพ้
ตายตาย ตาย
อายุ
มาเลยเว้น
โอเค
สุเจอกูบัดนี้ครับ
บีเพิ่มมีการกับ
เจอกูบัดนี้
ชนะ ชนะจะบีเพอ
เกี่ยว
เป็นเซริเอาแค่นิดเดียว
เจอกูอีหม่อนบัดนี้ มึงเมื่ออาบน้ำเมื่อเลย
บอก
จ้า โจก้างโจก้าง ทุเรศแท้
วันวัน เชื่อกล้องหน่อย
เป็นมาเลยไอ้อ้อยไอ้คืน
มาเป็นมา โอ้ยว่าจะไปกินหมูกระทะสุดนี้เว้นกับหม่อนแห่งเอ็ดออนนะ
อ๋อบอกเลยไอ้พี่โก้เลย
ไม่โกงเลย
โอ้ว่าแล้ว
ไม่โกงเลยกูไม่สมควรลงลงโทษด้วยซ้ำไป
คือเบิดไวแท้
เอาตา
เจ๊เจ๊
สวยเป็นสวย
ขอบคุณฝากไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
กูสับตะไคร้ กูสับตะไคร้ ไปเอาตะไคร้มาปั่นๆเอาไป
นางเตบอกว่าเกิดอะไรขึ้น